เอาละครับมาแล้วครับผมสายไฮดรอลิก มาแล้ว สายไฮดรอลิกมาใส่แล้วก็จะเติมน้ำมันไฮดรอลิก แล้วหลังจากนั้นครับ ก็จะเป็นปฏิบัติการกู้ อดใจรอสักนิดนึง นี่เจมวยเล็กก็มาแล้ว เจมวยเล็กคนสวย อายุแค่25 ปีเท่านั้นครับ แฟนสวยสุดหล่อ ของ เสี่ยชวนสุดหล่อนะครับ เจมวยเล็ก เสี่ยชวนก็ คนเสื้อดำ คาดเหลืองครับ ลูกชายสุดหล่อของท่านสจ.นะครับ
ไปผู้เดียวติเนี่ย
ตอนนี้ทีมงานก็จะทำการใส่สายไฮดรอลิกเติมน้ำมันไฮดรอลิก แล้วก็จะเกี่ยวโซ่ ดึงครับผม คลิปนี้ ได้ดูตอนดึงแน่นอน นะครับ ในช่วงนี้ผมจะหยุดเอาไว้พร้อมดึง ผมจะ ถ่ายต่อนะครับผมเพราะฉะนั้น เวลาจริงๆเนี่ยจะนานขนาดไหนก็ช่างแต่ว่าเวลา ที่เราดูคลิปปั๊บ พอผมพูดจบปั๊บก็ได้ดูตอนดึงเลยนะครับ การถ่ายคลิปนี้ก็คือบันทึกเหตุการณ์ นะครับ แตกต่างจากไลฟ์สดไลฟ์สดนี่เห็นทุก วินาทีเห็นทุกฉากทุกตอน แต่การบันทึกภาพบันทึกคลิปเนี่ย เราก็จะคัดเอาเฉพาะ สาระสำคัญครับ ตัวไหนที่เวลา สิ้นเปลืองเนี่ยเราก็จะไม่บันทึกภาพนะครับผม ฝั่งของทีมงานครับผูกโซ่รอครับรอดึง แต่ว่าฝั่งที่ใส่สายไฮดรอลิกนะครับยังไม่แล้วเสร็จ อดใจรอสักครู่ เวลาก็มืดค่ำแล้วครับ กู้กันไปกู้กันมาครับรถสองคันนี้ คันที่จะดึงก็ติดก่อนหน้านี้ คันที่ติดก็ดึงก่อนหน้านี้ สลับกันดึงกันคนละรอบ แล้วก็ยังมีรถแบ็คโฮอีก2คันครับโกเบ1คันแล้วก็ซูมิโตโม่1คันอยู่ข้างนอก standby รอถ้าดึงไม่ขึ้นนี่อาจจะเข้ามาอีก1คันก็ได้ เพราะฉะนั้น ทุกวินาทีมีค่าครับอย่ากระพริบตาครับ ใส่สายอยู่ครับ มืดแล้วครับ ผ่านมาเกือบ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเปิดไฟแล้วฝั่งนี้ ยังใส่สายไม่เสร็จนะครับ มืดลงทุกเวลาทุกขณะแล้วครับ ผ่านไป1 ชั่วโมง ผมย่อมาได้แค่3 นาทีกว่าๆนี่แหละครับ ใส่สายเสร็จแล้วครับตอนนี้กำลังจะเติมน้ำมันไฮดรอลิก มืดแล้วครับ ไฮดรอลิกเหลือถังหนึ่งครับกำลังเติม ไฮดรอลิกเติมไป ซื้อมา2 ถังครับใส่ไปแล้ว1 ถังเหลือ1 ถังกำลังเติมครับ ช่วงเวลาตื่นเต้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆครับ ขณะนี้ เวลาก็ 18:20 น.ครับ ของวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2564 เป็นคืนวันที่2นะครับเป็นคืนที่2ของปฏิบัติการกู้รถแบ็คโฮ กู้กันไปกู้กันมา ทีมงาน เสียชวน กับเจ๊หมวยเล็ก
กะอะไรครับผม
ใส่ลุยครับผม
เอกดัมซิ่ง เสียบอย
โอ้มาครับมาครับ
เสียบอยนี่ สำหรับผมก็เสียบอยสายฮาล่ะสำหรับคนอื่นก็ว่ากันไป
ครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จังไหนนี่เฮา
ฮะ
จังใด
จังไหนนี่
นี่นะเขาจะดึงแล้วนี่
ฮะ
แมน เตรียมตัวเตรียมตัว
โอ้เกมเลยเด้นี่
ระหว่างพักโฆษณา
ฮะ
นะครับ ระหว่าง รอทีมงานดำเนินการนะครับเครื่องยนต์ ยังไม่ติด ดูเสียบอยก่อนเขาจะโทรหาใครเฮ้ยเสียบอย
ฮะ
จะโทรหาไผ
บ่ได้โทรหาน้องครับ
แมนอยู่บ่
แม่นครับ
เฮ้ย
โทรหาน้อง
นี่ไม่ทันแล้ววาง วาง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 
เอาเลยครับ
วาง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 
เตรียมตัวสตาร์ทครับ
เฮ้ยปลดล็อกหน้าจอได้อีกทีนี้ลูก
ยังมันเนี่ยมันเห็นเลยวะ
โอ้
เนี่ยมันเห็นอย่างเลยวะเศรษฐี
ไม่ติดนะครับ
ได้อยู่นี่เปิดแฟลชยัง
ไม่ติดครับ
แต่ก็เนี่ยเห็นแต่เศรษฐีแล้วนี่
เห็นได้อยู่ขาวๆฟ้าๆอยู่
สวัสดีครับ
โอ้รถแมคโครสตาร์ทไม่ติด
ผมชาติเจริญทรัพย์ครับ
เดี๋ยวทีมงานจะไปหาแบตเตอรี่ก่อน
เขาปิดแฟลชก่อน
ผมขอ ถ้าอย่างนั้นผมขอหยุดไว้ก่อนนะครับ
ใส่ชาร์จ
เดี๋ยวเปิดมาคลิปหน้าเนี่ยมาดูการดึงกันเลย เนาะ save แบตเตอรี่ด้วย นะครับผมเนื่องจาก ย่นมาชั่วโมงกว่าแล้วได้6-7 นาทีเดี๋ยวทีมงานเนี่ย จะไป หาแบตเตอรี่นะครับน่าจะไปถอดจากอีกคันมา เปลี่ยนแบต แล้วก็ หลังจากนั้นครับ ดึงแน่นอนครับดึง 100% เลย
เอาแบตกันตามมาติดบอก
สตาร์ทบ่ติด
น้ำมันดู
แบ ตเบิด แมนมันก็ติด นี่มันรถติดลมเนาะ นี่ฝั่งนี้ก็ตั้งกล้องรอแล้วปิดกันทั่วหน้าแล้วครับ มืดแล้วครับ
สู้ครับ ถอดรองเท้าบูทให้ค่อยซะ จริง
อะ
ถอดรองเท้าบูทให้ค่อย
เจ๊
ถอดมาได้
จะมีข้าวบูดเจ๊
นี่เดี๋ยวใช่อยู่นี่
จะลงไปท้ายบางนั้นเบิ้ง
เป็นหยัง
มาจะลงไปท้ายบางนั้นนะ
บ่ลงไปบ่ได้ เดี๋ยวบอยจะให้ผมลงไปถ่ายนะครับ
จะยันติดลมบ่
แน่น เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้าครับเปิดมาดึงเลยครับ ต้องขอไปจริงๆครับเนื่องจากว่ารถแมคโครสตาร์ทไม่ติดเรามาให้กำลังใจ นะครับหลายคนก็อาจจะแหมเสียอารมณ์เลย กำลังจะได้ดูแล้ว นะครับตามให้กำลังใจกันต่อคลิปหน้าสวัสดีครับ